ครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนเพจบ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรี Channel นะครับ คลิปนี้ก็มาเอาตัว Emulator USB นะครับ อ่า นี่ครับ หน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้นะฮะ รุ่นนี้สั่งมาพิเศษนะครับ ใช้สำหรับ ทำเปลี่ยนแปลงหัวอ่าน Floppy disk ซึ่งปัจจุบันหาใช้ยากนะครับ แล้วก็ แผ่นอาจจะหาพอได้ครับ แต่ว่าจะไปเอาหัวไดเอที่จะอ่านเขียนใส่อีกก็ลำบากนะครับ ก็เลยทำตัวนี้ขึ้นมาแปลงให้เป็น USB นะครับ เสียบเข้าไปนะครับ ท่านก็สามารถดาวน์โหลดจังหวะหรือว่าเพลงต่างๆ ใส่เข้าไปได้เลยนะครับผม นะฮะ เดี๋ยวทางร้านจะมีเหลืออยู่แค่สองชุดนะครับ เพราะว่ามันหมดนะฮะ ก็ ใครสนใจก็กิ้งก้างมานะครับ เซตหนึ่งทั้ง หัวอ่าน USB map ได้เสร็จแล้วก็ใส่จังหวะให้นะครับ แล้วก็ท่านเอาไปใส่เองได้ที่เครื่องเลยนะครับ ในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หรือท่านใดประสงค์ที่จะ ส่งมาให้ทางบ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรีเป็นคนเซตให้ ติดตั้งให้ก็ได้นะครับ ส่งมาได้นะครับ ตามชื่อและที่อยู่ ก็กิ้งก้างมาคุยกัน ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า แปด สี่ เก้า นะครับ สำหรับ หัวอ่าน USB นะครับ Emulator นะครับ ใช้แทนแผ่นดิส ได A นะครับ Floppy disk Drive นั่นเองนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะให้แถมตัวนี้ไปด้วยเลยนะฮะ ถ้าใครจะเอาไปติดตั้งเองนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ สนใจกิ้งก้างมานะครับ นี่ครับใหม่ๆ นะครับ บางคนไปซื้อเอารุ่นอื่นมานะครับ ใน Lazada ใน Shopee อะไรที่ว่าถูกๆนะฮะ อันนั้นก็ขอร้องนะฮะ ถ้าซื้อมาแล้วมันมันใช้กันไม่ได้นะครับ ท่านก็จะเสียเวลาเปล่านะครับ ของจริงมันต้องเป็นสำหรับรุ่นออร์แกนนะครับ ใช้ได้ทั้ง Korg Roland Yamaha นะครับ Casio นะครับ ใช้ได้เลยครับ ขอบคุณครับ